ฉันรู้ตรีโกณมานานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาไม่รู้ฉันไม่สนใจเขาสอบตกมานานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเรียนกับเขาไปคอร์สเรียนถัดไปคือฉันเอง
ฉันรู้ตรีโกณมานานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาไม่รู้ฉันไม่สนใจเขาสอบตกมานานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเรียนกับเขาไปคอร์สเรียนถัดไปคือฉันเอง
เธอจำได้ไหมซ้ายคอแทนที่ท่องบ่อย ก็เพราะว่าเธอต้องจำว่าซ้ายคือข้ามฉาก
ซ้ายข้ามฉาก
ชิดช้าที่เธอต้องจำก็เป็นคอส
เป็นคอร์สอีก
ข้ามชีดก็เป็นแทนเท่านั้นไง
จะกลัวอะไรถ้าเธอมีมือตรงนี้ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าหันขึ้นมาก็หันหน้ามือมาทางฉันฮ่าฮ่าฮ่ามือซ้ายให้เธอเรียกซ้ายมือขวาให้เรียกคอร์ดเพราะซ้ายส่วนคอร์ดก็คือแทนเธอจำไว้ให้ดี
ฉันรู้ตรีโกณมานานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาไม่รู้ฉันไม่สนใจเขาสอบตกมานานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเรียนกับเขาไป
คอร์สเรียนถัดไปคือฉันเองฉันรู้ตรีโกณมานานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาไม่รู้ฉันไม่สนใจเขาสอบตกมานานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเรียนกับเขาไปคอร์สเรียนถัดไปคือฉันเอง
ข้ามฉากชิดฉากข้ามชีด it is ซ้ายคอแทน ข้ามฉากชิดฉากข้ามชีด it is ซ้ายคอแทน
เธอจำได้ไหมซ้ายคอแทนที่ท่องบ่อยก็เพราะว่าเธอต้องจำว่าซ้ายคือข้ามฉาก
ซ้ายข้ามฉาก
ชิดช้าที่เธอต้องจำก็เป็นคอส
เป็นคอร์สอีก
ข้ามชีดก็เป็นแทนเท่านั้นไง
จะกลัวอะไรถ้าเธอมีมือตรงนี้ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าหันขึ้นมาก็หันหน้ามือมาทางฉันฮ่าฮ่าฮ่ามือซ้ายให้เธอเรียกซ้ายมือขวาให้เรียกคอร์ดเพราะซ้ายส่วนคอร์ดก็คือแทนเธอจำไว้ให้ดี
ฉันรู้ตรีโกณมานานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาไม่รู้ฉันไม่สนใจเขาสอบตกมานานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเรียนกับเขาไป
คอร์สเรียนถัดไปคือฉันเอง
ทุกคนครับจำไว้นะครับ นิ้วโป้ง0นิ้วชี้30นิ้วกลาง45นิ้วนาง60นิ้วก้อย90ดูฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้ดีแล้วอย่าลืมหาร2นะครับทุกคน
ฉันรู้ที่โกนมานานแล้วเรื่องไรต้องยอมเขาอีกเรื่องนี้ฉันไม่ได้ผิดเขาไม่รู้ฉันไม่สนใจเขาสอบตกมานานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยเรียนกับเขาไปคอร์สเรียนถัดไปคือฉันเอง
ข้ามชาชิชาข้ามชีต is is a sign คอแค่เขาสอนเธอไม่ได้นี่ฉันจะสอนฉันไม่สนใจฉันเก่งกว่าเขาตั้งนานแล้วจะรู้ตัวอีกเมื่อไรรีบช่วยหนีเขาไปคนสอนถัดไปคือฉันเอง